มันมีงานรัดตู่ขนาด ตั้งแต่เช้า
มันมันออกจากตัวนี้
แต่งตัวอหย่างไว้แท้
โอ้ยมึงไปอยู่พุ่นไปกูสิลุกอยู่นี่
มา
มึงก็รีแล้วตัว
เจ้ามาเฮ็ดแทนก่อน
อยากก็เลยอยากไป
นี่ไปหาหมออย่าไปเด้
อยากไป
อังกวมบอกข่อยว่าเที่ยงเที่ยง
หา
อืม
เที่ยงเลย
โมงกว่า
หมอมาจากโมง
หาโมงครึ่ง หมอมาบ่าย
คุณน่ะที่ไปยังไว้บ้าแท้ความหมายเห็นน่ะเจ้าก็เลยลอยหนีมาก่อนเขาบอก
ไปไปไปห้องมันมา
โอ้ยอย่างกลัวมึงเตี้ย
มันข่อยคือยังไม่ได้เศร้าแต่เศร้าพวน อันแย่ผู้ก็ห้องก็ไปย้อมผมให้อยู่ร้าน
หาเขาเยอะบอกเขาหาอยู่น่ะ
อืมเขาบ่ไปเขา
โอ้บ่แม่นอันมันบ่ว่างนั่นล่ะเพราะว่าเขาก็ว่าเออเออเออซั่น
เตี้ย มึงบ่ไปแล้วเราก็บ่ได้จมให้มึงหรอก เพราะว่าเรา
แชร์ไว้ค่ะ
เราบ่เห็น
แชร์ไว้ข้างนึง
สิเฮ็ดผมอีเฮ็ดเล็บไปใส่ยามให้ยามนาบัดนี้
จะติดลงนาหาเลย
อืมแค่นี้แหละเฮ็ดเล็บตรงนี้
โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวนาตะกอนพูนแหล้ว
ที่จะเฮ็ดมาไปก็เฮ็ดตัวเนาะ
ตัดสั้นไหม หรือว่าเอาแค่นี้
แย่ละ
แต่มันสั่นหลายน้าได้มาอีกตัว
บ่ได้มือสั่นกูเป็นไปอยู่
ผมมันยาวแล้วกับ
โอ้กู กูจนจำพุ่นนะกูนะ
บ่ว่าดูดอก
ฮะ
กูจนจำพุ่นนะกูนะ
จำกูได้กูได้จัดมัน
มันอันนั้น
ที่เล็บ
อืมมันมีขี้เล็บแล้ว ตัดอีก เมื่อมันมีขี้เล็บ
แล้วก็ยายนั่นก็สิไปหาหมอมื้ออื่นสิได้สิย้อมผมยายพุด
ไผ
ไปหาหมอเขาย้อมผมหมอผู้บ่าวบ่
บ่แม่นก็สิว่าอั่น
มันผมงอก
อืมอืม กันก็บ่ได้ โทรหายายแหม่มาสอนรายให้ก็บ่ บ่ติดบ่จังได๋ พูดก็บ่อยู่คันเมื่อวานเนี่ยคือบ่ย้อ
งานเขาอยู่เขาไปใส่ไปดิ
เออยานนี่เมื่อวานนี่บอกเอียนเหมาะมาย่องเหมาะเหมาะบ่มา
เอ๊ะ
มาละคำละ
ข้าร้องเพลงดิ
อืมข้าร้องเพลง
พูดร้องน้ำมันมึงน่ะ
ร้องบ่เป็น
ความสุขก็เป็นของมึงมอกอะไรไม่ได้เลย
บ่ของง่ายได้หนิ
อืม
โอ้ปิดให้ได้ลืม
ป้าจ๋าหนูบอกว่าจะดูการ์ตูนอันไหน ป้านางก็ไม่พูดกับหนูอะ
พูดตอนไหน
ป้านางได้ยินหนูพูดไหม
ไม่ได้ยินค่ะ
หนูหนูพูดแรงไง
หนูพูดแรงอยู่เหรอหนูต้องหนูต้องเดิน
ใช่ ป้านางได้ยินไหม
ไม่ได้ยินหนูต้องเดินมาใกล้ๆป้าแล้วก็บอกป้านางจ๋าหนูอยากดูการ์ตูนเรื่องใหม่ค่ะตัวบอก
เตี้ยมึงไปทางนี้
ไม่ใช่เรื่องไหม
เอออันใหม่จ้า
ไม่ใช่
อันไหนจ้ะ
เขาบอกว่า
มันเฮ็ดบ่เป็นดอก
โบสถ์ไหม
เออเปิดใหม่
โบสถ์อันใหม่ไงหนูก็บอกว่าแล้ว
หนูก็บอกว่าอะไรเป็นเมเจ
โบสถ์ให้หนูเลย
เปิดบ่เป็น
ยายคิดไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่หนูเรียกบ้านหนูไม่ได้เรียกไอ้เรียก
อืม
เดี๋ยวป้าไปแป๊บนึงลูก
เฮ็ดบ่เป็นนำลูก
แต่มีผมให้ไอ้เหี้ยต้องเยอะ
อ่ะไปหวีผมยายเตี้ยกันเลย
เอามาหวีให้ยายสามสวยให้หน่อยเด้อ เอาทรงสไลเดอร์เลยนะ
บอก
แต่งหน้าให้ยายเตี้ยเลยลูก ทาแป้ง
ทาลิปให้หน่อยสิทาเป็นน่ะ
เอาลิปไปทาให้ยายเตี้ยเร็ว
ด้วย
หลานบ่ฮอดเนาะ
โอเค ก็ได้
เอาเร็วๆทาลิปให้ยายเตี้ย
โอ้มันสิบ่ได้ใส่อัน
ทำไมผมมีเบี้ยเปียกจัง
เก้าอี้มึง แต่เปี้ยสระผมมานี่แหละ
แล้วก็จะมาบ้านหนูเหรอ
ยังอยู่อบตคือเก่า
มาเสริมสวยไง
หึ
ยังอยู่อบตคือเก่าอ่ะ
อืมติดเกือบว่าเขาเลยน่ะ
พอกันไหม
อืม
ติดเขานั่นน่ะเขานั่น
มันไม่เท่ากันก็ตัดออกตัว
โอเค
ไม่หัวไม่เท่ากัน
เอาเอากรรไกรมาตัดให้ยายเตี้ยเลย
บอส
ทำไม
ตังใจหนูนี่แหละไม่ใช่ตังใจป้ามันมันแหลมเกินมันสีบาดมือ
อืม
ของหนูน่ะไม่แหลม
อืม
อืม ตรงนี้เป็นพลาสติก
อืมติดกันเนี่ยมันไกลดีเนี่ยก็มันได้ตัดผมเลยตัดฟองมา
บ่
เสร็จแล้วบอก
ตัดหน้าผ้ามันเตยอยู่
เออ
เอาไปไหน
อืมนี่ไหม
มันไปใส่เอง
มันต้องสูงกว่านี้ก็จิถึงหัวใหญ่
แต่ต้องนั่งลงตัวบอกโอ้
เดี๋ยวก็นั่งนั่นโต๊ะต่ำดิ
อย่างน้อยตาม
เด็กน้อยตำ
อย่างน้อยต้องบีบข้างล่างก่อน
อืม
วีไปวีมาก็แห้งแล้ว
ไม่
มันไปวีให้ยายเฒ่าแล้วไหม
อืม
มันน้อย
เนี่ย อย่าไปหายายเฒ่ายายเฒ่าที่บอกเรื่องนี้เตี้ยมา
วีเสร็จแล้วบ่
ยังบ่มีก็เพิ่งมี
ผมยายเตี้ยกับผมมิชาของใครยาวกว่ากัน
หอม
อืม
ยาหยองคนนี้แหละ
ยาว
หนูก็จะผม
ยาว เหรอ
ยาวสองคนนี่แหละ
อ๋อ
ไปเที่ยวกรุงเทพได้อะไรมาฝากบ้างเนาะ
ไม่ได้อะไรมาฝากแม่นะไปแม่เขาเรียกว่าไปทำงานอยู่กรุงเทพไม่มีขนมนะ
อืม
อืม
หรือคะ
ก็ไปทำงานนะจริงๆก็ไม่ได้ไปซื้อขนมมาฝาก
ผมยาวสวยมาก
ผมยาวสวยมาก
เดี๋ยวจะเอายาวถึงก้นเลย
เยเตี้ยจะไว้ผมยาวถึงก้นเลยลูก
ขั้นสามหมดป่านนั้น
ตัดออกเลย
อืม แม่
เพราะว่าฮอดพุ่นวะตายพอดีแต่อันซ้ำนี่ก็ยังคันงอนงแงกๆเลยน้ำคอทางน้ำเสียน
คันเขาตัด
ให้แต่ปอดขึ้น
คันเขาเฮ็ดสั้นก็บ่ได้ดิเขามัดบ่ได้บัดนี้
อืม
มันหนหวยตื่ม
พอดีมัดกันโดนเติบกับยาวตึมกันเลย
ผมข่อยนานยาวอยู่เตี้ย
ไอ้เตี้ยเนี่ยผมหอมมาก
เหรอ
เตี้ยแต่ผมมาผมหอมมาก
ตาบีบแม่ใส่ไรได้ซื้อ
ยังหน้าแบบนี้
เอาแต่งหน้าแบบนี้
ใส่หลายๆล่างมาหล่อนหรือส่ง
อืมแม่น
อันเอาอะไรทาก่อน
ล่าง ล่างต้องล่างไป
แล้วหนู
บ่น้ำไปหลายๆเหนียวดิบัดนี้แห้งออกมา
สีผมก่อน หอมอยู่แต่ว่าต้องดัดผมก่อน
อืม
เดี๋ยวค่อยบี
อืม
ค่อยหมา
เปลี่ยนสวยให้ดอก
ไปเอาอีหยังอีกแล้วเนี่ย
ตายแล้วหมอมาอีเตี้ย
ก็ขี้ข้านอันจะเปลี่ยนการ์ตูนเนี่ยมันก็เลย หาทางให้มันอยู่ <laughs> เหมาะเหมาะแม่แม่แต่งนะอย่าเตี้ยแต่ละ
ไปแล้ว
เนี่ยมันมัก
มันที่ไปเอาอีหยังมาแบบนี้
ไปเอาเครื่อง
โอ้ไปเอากันไกล
ตายละว้ามันจะมาตัดผมให้เจ้าระบาดพอดี
จะเสริมสวยให้ยายเตี้ยละ
เฮ้อ ซื้อกันไก่มาแต่คือว่าที่ทาลิปสติกบ่ทาลิปสติกบ่
ทาลิปสติกดีกว่าลูกตัดผมเยเตี้ยเดี๋ยวมันไม่สวยตัวเยเตี้ยไม่ชอบผมสั้นลูก
แต่ว่าหนูชอบผมชอบเหมือนคุณแม่โอ้ย
ทาลิปสติกนะลูกอย่าตัดของป้า
เอาของยายนางน่ะตัดออกเลย
ไม่ใช่หนูไม่มี
หน้าลิปนะลูกนะลิปนะลิปมาทาให้ยายเตี้ย
อะไร
ไม่ตัดเด้อไม่ตัดเด้อ
หนูตัดแค่นิดหน่อย
เดี๋ยวมันก็ได้มาซ่อมให้กู
ไม่ตัดเด้อ
หนูตัดแค่นิดหน่อยเว้ย
ค่ะไม่เอา ไม่เอาลูก
เอา
เห็นไหมมันก็ไม่หล่นนี่ไงหนูทำแบบนี้
พอแล้ว
เริ่มดี
มันไม่หล่นหรอก
เออไปเอากันเนี่ยแป้งมาทาให้ยายเตี้ยแล้วก็ลิปมันอะไปไป
เริ่มดีเด้อใจดีเตี้ย
เอาแป้งนี่บ่
เออทาโลด
พาไหมไว้เขาล่างไหม
มันทาให้งามอยู่ดอก
บ่ว่าก็
แหละทาแป้งนั้นแล้วก็เอาพับปั๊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 บเสร็จได้ไอ้เตี้ยน่ะ เออละ
โอ้ยโอ้มีแนวใส่มือพร้อมพุ่นน่ะ
เจ๊แต่งละ
ทาทางซื้อของก็ได้ปั๊บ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  ตบแป้ง
อันนี้ฟองน้ำของป้าสวยจัง
อืม
ปวดอันนั้น นางซื้อจากวัด
อันไหนวะ
อันเขาเอิ้นนั่นเนี่ยก็นี่ จับเอาจับมันรู้เตี้ยอยู่ข้างอันนั้นนะ
นี่วะ
ว่าเพิ่นนี่อันนั่นเหลือมๆนะอยู่นั่นมันคือแต่งนะเออฮะล่ะ แม่นบ่ยี่ห้อเดียวกัน
ไหนลิปสติก
เออน้ำมันหอมระเหยใส่ผมมันวะ
อืม
แต่ว่าบ่ฮอดร้อยดอก ฮอดร้อยดอกสี่สิบห้าสิบกว่าบาทนะ
ของนี่บ่แม่นเหรอ
เอานี้ไหม
สีไหนนี่
หลายยี่ห้อแข่งกัน
สีแดงเหรอ
ไม่
เปิดดูสิ
เปิดไม่ได้
ดู
น้ำมันหอมระเหยน้ำมันระเหยบำรุงผม
ไหน สีอะไร
ชิ้น
เตี้ยอุ้มมาใส่มื้อนี้
ไป
ชูชี
อันนั้นเปียกปูนเอาขาด
เตี้ยคุณซื้อ
นี้มือดูก่อนมันสีอะไร มันก็เรียกว่าผสม สีม่วง
ว้าวเด้
สีม่วงไม่ใช่สีแดง
ไปกับไอ้พานว่ะ
เออ
มันเอา มือ
เออเอาสีอะไร
เอา
ปิดไว้ เอาสีแดงสิ
ไม่มี ไหน
นี่อันดำๆนี่สีอะไร
อันดำดำเหรอ
สีอะไรดำๆเออดี
ไอเตี้ยไปร้านค้าไหมแล้ววะ
ลองดู ลองดูสิ สร้างค่าอะไรอีก ไม่ได้เปิดมา
เอาจริงไม่รู้เรื่องเลย
บอกแล้ว
ไอ้หลี
โอ๊ย
บ้านครูนิ่ม
เอาเอา เอามันคือเป็นสีนี่ว่าหันมันคือเป็นสีม่วงมันคือเป็นสีนี้
ชื่อวานนี้ เปลือกม่วงบ่ได้กินหอยแครงบ่ได้ซื้อแล้ว
เออสวยดีน่ะนะ
ร้าน ร้านคูนิม
ชมพูอ่ะ มันผสมสีกันน่ะ
มีอาหารทะเลด้วย
ตรงนี้
หอยแครงแล้วสมศรีที่อันเขาใส่อันนั้นมา
แล้วแบบไหน
วู เอ๊ะ
รู้เขาได้ของฉัน
เออ
มันไม่ออกด้วยทาเท
เดี๋ยวจะกินหอยแครงหอยซื้อแล้ว ตาย เขียนคิ้วท่าตายยายเตี้ยนำเด้อ
เอ๊ะ
ที่เห็นซอยขายไปก็ตัว มันเขามาจับมัน
คนลงขา
เอาเบิด
หึ
เบิดมื้อนี้นะ
เสร็จแล้วเหรอ
เบิร์ดอีหยัง
เอ๊ะ
โอ้
เอาเบิดคอกเลยนะ
เป็นหยัง
ฝีมือนะ ฝีมือหลาน
มันทางามอยู่
เป็น
เขาเอาเบิดคอกหมูซะหน่อย
เป็นรอดบ่
อืมเบิดแล้ว
ก็เลี้ยงไม่อีก
เดือนหนึ่ง
สวยไหม
สวยสวยสวย
หนูทำสวยอยู่นะ
เลี้ยงไม่แล้วก็มาเอาไปเชือด
อืม
เออทำสวยอยู่
อืม ทำซีดีเลย
อะไรอีก อะไรอีก
ต้องเอาทิชชู่มาปากก่อนมันเยอะ
เออมันเลอะ
เขาจักเบิดเฮ็ดหยังน่ะ
ต้องเอา
จักได้มือ
เสร็จ
เช็ดชื่อ ดูนะ ป้าเขาพาเฮ็ด
สวย สวยมาก
สวยมากเหรอ
ทิ้งขยะ เอาขยะ
หยอดในห้องลูก
ในห้องขยะ
เปิดประตูเข้าไป
เอา เอาสอเขียนคิ้วให้ยายเตี้ยหน่อยมีสอเขียนคิ้วไหม
เขียว
ยายเตี้ยไม่มีคิ้ว
เขียวรูปอันขนูรูปอันในนอกวันนี้นะ
นี่
ตาย
ไม่ที่อีดำดงกูเนาะเนี่ย
เจ้าหมักว่ามันบ่
แต่งหน้าเป็นอีดำดงไปว่ามึงไปหาหมอ
หมัก หมักอีดำดงว่ามันบ่
เสร็จแล้วเหรอเอา
มันเนี่ยใส่ไว้ดำ
เร็วไวแท้
สวยแล้วเนาะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลยเสร็จเลยเว้ย
อ่ะ
แต่งหมดละ
ป้านางบอกว่าแต่งหน้าทำอีดำดมบอก
เออทำอีดำดงให้
รู้จักอีดำดงไหม
มันเรื่องนะ
รู้จักมัน
จัง